และวันนี้ครับน้องๆ <laughs> บอกเลยว่าโคตรสะใจไม่ดูไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาปั่นประสาทเกรียน ชอบแฮกดีนักต้องเจอพี่แก๊สกับการแฉกลโกง เปิดโปงคนชั่วตามล่าให้สุดจับพวกขยะออนไลน์ กันแบบจะจะชัดๆกับเหล่ามิจฉาชีพ ที่ชอบโกงซื้อขายบนโลกออนไลน์ วันนี้กับอีกหนึ่งกลโกง ที่พวกเราทีมงาน GAZ X ทู จะมาเปิดโปงคนชั่วแฮกช่อง TikTok
กูอยากรู้ว่าให้ไอ้คนร้ายไอ้แฮกเกอร์ไอ้โง่ไอ้ควาย
กับวิธีการในการป้องกันและดึงกู้ช่อง TikTok กลับคืนมาสำหรับใครก็ตามที่ถูกแฮ็ก
มึงดูหน้ากูไว้มึงดูหน้ากูไว้กูของจริงครับไอ้ควาย
และก่อนที่เราจะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปปั่นประสาทพวกโจรกันเลยครับน้องๆ Let's go.
ได้ยินแล้วครับ
สวัสดีครับได้ยินแล้วเย้ กว่าจะได้ยินกันก่อนหน้านี้แก้ข้อมูลใน Discord กันวุ่นวายยกใหญ่เลยอันไหนเป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่เอสฟังหน่อยทำไมอยู่ดีๆทักเข้ามาในข้อความ Facebook ว่าเมื่อสักครู่นี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยถูกเกลียนช่อง TikTok เหรอ
ใช่พี่โดนเกรียนเลยครับ
อ่าฮะ ถูกเกลียนช่อง TikTok หมายความว่าเอาไปขายอยู่ดีๆก็ถูกแฮ็กหรืออะไรยังไงครับ
คือคือเอาไปขายครับแล้วเขาหากลางมาอย่างเงี้ยตอนแรกผมบอกเขาแล้วว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ผมเชื่อใจผมได้คือจะโอนตรงๆเนี่ยก็ได้เลยแต่เขาว่ากลางดีกว่าแล้วเขาก็หามาอย่างเงี้ยครับ
ครับ โหยเฮียรู้ไหมพี่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งช่องยูทูบเบอร์ที่ทำ TikTok เพิ่งถูกแฮ็กไปไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเลยชื่อว่าโคล่าเกมมิ่งมีคนติดตามในช่องน้องอยู่
ครับพี่
สี่แสนหกหมื่น กว่าคนซึ่งเราเนี่ยได้ทำการติดต่อไปยัง manager ส่วนกลางของทาง TikTok พี่แก๊สเป็น partner กับทาง TikTok เราเรารู้จักกับทีมงาน TikTok ได้มีการกู้แฮ็กจากการถูกแฮ็กนะได้มีการกู้ด้วยวิธีการที่ทาง TikTok เนี่ยเขาแจ้งมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเราทำดำเนินการตามนั้นแล้วเราสามารถดึงช่องนั้นกลับคืนมาได้แต่มันก็มีหลายกรณีเหมือนกันที่เราพยายามดึงแล้วอ่ะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะกู้กลับคืนได้ซึ่งก็มีเหมือนกันที่ดึงไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ารายละเอียดของตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยที่น้องแบงค์มีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะดึงคืนได้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเราจะไปดูเงื่อนไขพี่ขอดูหน่อยสิว่ารายละเอียดที่แบงค์ถูกเกรียนยังไงพอจะมีข้อความมีแชทในการพูดคุยกับเขาไหมข้อตกลงเงื่อนไขในการถูกเกรียนอะไรยังไงบ้างกดแชร์หน้าจอด้วยหน่อยแบงค์เปิดกล้องได้ปะ
มีครับ เปิดได้ครับพี่
โอเคครับผมขอดูหน้าหล่อๆหน่อยเยโดยูทูบเบอร์ตอนนี้กี่ติดตามละเดี๋ยวพี่เปิดเองแล้วกันไม่เป็นไรอ่ะ ดี โอ ดี ดี ห้าแสนแปดหมื่นติดตามณปัจจุบันเวลาที่เราถ่ายคลิปกันตอนนี้ไอสัตว์แม่งน่าตบเนาะไอพวกเคี้ยเนี้ยเนี่ยน่ากระทืบเนาะไอเคี้ยแม่งกวนส้นตีนนะเนี่ยไอพวกส้นตีนเนี่ยเนี่ยจังไรจริงๆเลยมึงจับได้นะไอเคี้ยจะเอามา
คือผมผมอัดมาอยู่ครับพี่
จริงเหรอ
ใช่อัดอัดตั้งแต่ตั้งแต่คุยกันรอบครั้งตั้งแต่แบบแชทแรกๆเลยพี่
คืออัดวิดีโอเลยตั้งแต่ตอนแรกเลยไอ้เคี้ยแม่ง
ใช่ครับ
ไอ้เฮียแม่งมึงเล่นผิดคนแล้วมึงเล่นผิดคนแล้วหำมึงเจอยูทูบเบอร์มึงเล่นกับดีโอดีๆเหรอครับน้องมาดิมึงมาดิไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ผมผม ผมบอกเขาด้วยนะพี่ว่าผมเนี่ยจะอัดคลิปไว้ด้วยเพื่อเป็นหลักฐาน
เออได้ยินเสียงมันไหมเห็นหน้ามันไหมมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวบุคคลมันไหม
อันนี้ไม่มีเลยพี่ตอนตอนตอนแรกอะผมขอไอ้บัตรประชาชนเขาทั้งคู่แต่เขาบอกว่าตั้งแต่กลางมาเขาไม่เคยเจอเจอแบบเคสแบบเนี้ยพี่
อ๋อ ประมาณว่ามึงอ่ะวุ่นวายแบงค์มึงมาขอทำไมมึงจะมาขอประชาชนทำไมไม่เคยมีใครขอหรอกมึงอย่ามาวุ่นวายได้ไหมแบงค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
โอ้โห มีหน้ามาทำเป็นแอคอาร์ตบักคุยอืมถ้ามึงดูอยู่นะไอ้เวนไอ้สัตว์ไอ้นาย โหมึงอย่าให้กูจับมันได้นะไอ้ควายกูจะไปแดกข้าวในคุกเอามาโทษทีของมันขึ้นน้องของมันขึ้นพี่ของขึ้นแล้วทีนี้คืออ่าเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าจอหน่อยดูดูข้อมูลที่เราถ่ายมาหน่อยอัดมาหน่อย
ครับพี่ อันนี้คือผมผมเริ่มเริ่มอัดแล้วก็ไล่ขึ้นแล้วครับเนี่ยครับ
นี่คืออ่ะเดี๋ยวมันจะมีคำว่ามีจะมีคนชื่อแนนกับคนชื่อกัญญารัตน์ถูกต้องปะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เนี่ยคือมันมันอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วในกลุ่มนี้เนี่ยตอนนี้เขาบล็อกเราไหม
บล็อกเรียบร้อยแล้วครับทั้งกลางแล้วก็คนมาซื้อเลยครับ
อ๋อคือแม่งแสดงว่ามาด้วยกันใช่ป่ะทั้งคู่แล้วแม่งรวมหัวกัน
ใช่ครับเพราะว่า ใช่ครับพี่
ทีนี้ขอดู Facebook มันสิ
คือเขาหามาเลย
ลองลองเข้ามาดู Facebook มันสิ
ผมถ่ายไว้อยู่ครับพี่
ไหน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 
อันนี้คือคนกลางครับ
อ่า
คนที่เป็นกลางครับคนเนี้ย
ชี้แล้วมีคนติดตามอยู่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดคนเลยเหรอแล้วมันรู้ไหมว่าแบงค์คือยูทูบเบอร์
ใช่พี่ ผมไม่คิดว่าเขาเขาจะจะกล้าทำนะตอนแรกผมก็บอกอยู่ว่าผมเป็น YouTube แล้วผมก็อัดไว้ด้วย
พี่ขอดูช่อง TikTok ของน้องแบงค์หน่อยสิคนติดตามเท่าไหร่
หนึ่งแสนห้าพันคนครับ
โหหนึ่งแสนห้าพันก็ก็ก็คือประมาณแสนหนึ่งอาตีไปแสนหนึ่งกลมๆแสนหนึ่งก็เยอะอยู่นะซื้อขายกันตกลงด้วยราคาเนี่ยห้าพันห้าร้อยบาทไม่รวมไม่รวมกลาง
ใช่ครับ ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมกลางแล้วเป็นราคาเท่าไหร่
ค่ากลางมันหนึ่งร้อยบาทครับพี่
นั่นแปลว่าเขาจะโอนให้เราคือ ห้าพันสี่ร้อย บาทตามข้อตกลงถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยคนแรกเลยไอ้สัตว์ ระวังเบอร์โจรมีเตือนภัยด้วยคุยเตือนภัยตัวมึงเองอะอีดอกโอ้โหบล็อกหนีคู่อีควายใช่เหรอวะตัวจริงเหรอวะอัพเมื่อไหร่เนี่ยสิบเจ็ดกุมภาเพิ่งอัพนี่หว่า Facebook นี่มันตัวจริงหรือเปล่าเหอะแบงค์เอ้ย
ผมว่าไม่น่าจะใช่อ่ะพี่
เอาถามไว้ก่อนอีกคนนึงใครครับไหนอ่ะเดี๋ยวขอดูข้อมูลอีกทีนึงอ่ะดูข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยครับ
อันนี้จะเป็นอีกคนครับที่ผมแบบอัดไว้คนนี้คือคือคนที่มาซื้อผมแล้วเขาแล้วเขาขายด้วยครับพี่ขายแบบช่อง
คนติดตามสอง ตามสองร้อย
TikTok อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
คนติดตามสองร้อยเก้าสิบเอ็ดคนซึ่งเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าคนคนนี้ตรงปกหรือเปล่าหมายความว่ารูปโปรไฟล์ที่เขาเอาขึ้นมาเนี่ยมันเป็นรูปของคนร้ายจริงๆหรือเป็นรูปใครก็ไม่รู้ที่มันเอามาอัพใส่เรามีข้อมูลอะไรนอกจากนี้ไหมครับบัตรประชาชนชื่อนามสกุลเลขบัญชีเสียงมันหรือวิดีโอคอลที่เจอหน้าเห็นหน้ากันจริงๆแล้วแบงค์เนี่ยต้องวิดีโอคอลนะเห็นหน้านะ
ใช่ครับ อันนี้คือมันผมพลาดมากเลยพี่คือผมไม่มีไม่มีแบบแบบที่พี่พูดมาเมื่อกี้เลย
อัน อันนี้คือ save จริง เอออันนี้ถ้าพอพอมันไม่มีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเฉพาะเจาะจงอะไรเกี่ยวกับตัวบุคคลน่ะไม่ได้โหพี่ว่าแม่งไม่ใช่แล้วแหละเนี่ยมันเอารูปใครมาก็รู้เนี่ยรูปแนนโนะเลยอะแนนโนะจริงๆเลยแล้วนี่ก็รูปใครก็ไม่รู้เนี่ยเอารูปใครมาใส่ก็ได้เนี่ยมันอัพวันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดเฮ้ยนานแล้วนะแต่ Facebook นี้แม่งก็ยังเป็น Facebook ปลอมๆอยู่ดีอะที่เป็นรูปคนอื่นแล้วไม่ใช่รูปมันเลยเนี่ยเป็นรูปดาราหมดเลยอะคนกลางมีเครดิตอยู่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดมึงก็เชื่อเขาเนาะแบงค์เนาะโอ้ยน้องเอ้ยแล้วก็ส่ง
หน้ามืดตามัวไปหน่อยพี่
แล้วแล้วก็ส่งให้เขาเลยส่งทุกอย่างให้เขาไปแก้พอส่งเสร็จปั๊บมันก็บล็อกหายหนีเลยเงิน ห้าพันห้าร้อย บาทเดียวก็ไม่ได้
ใช่ใช่ครับพี่
พี่ว่างานนี้แม่งเฮ้ยมันตอบว่า
ตอบตอบด้วยเหรอพี่
มันตอบมันตอบมันตอบนี่ไงเปิดการขายนี่ไงสนใจอันนี้ครับเดี๋ยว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  สนใจช่องนี้ครับ ขาย เท่าไหร่ครับเออเดี๋ยวมามามาดิควายมึงอย่าพลาดนะอีดอกอีสัตว์มึงอย่าพลาดนะมึงพลาดกูจะเหยียบมึงมิดจมดินเลยอีควาย สองพันค่ะตอนนี้ขอพันห้าได้ไหมครับมึงมาดิสัตว์พร้อมจบ ครับช่องสะอาดไหมครับ ไม่แดงไม่ติดอะไรใช่ไหมครับครับผม สนใจครับขอเลขบัญชีครับผมช่อง เชื่อมกับอะไรครับล็อกอินผ่านอะไรเหรอครับ มาแบงค์เรา เราจะลุยมาสุดทางเรามีสองเรื่องนะตอนนี้เรื่องแรกคือเรื่องของการเอา ไอ ดี เนี้ยดึงกู้กลับคืนมาเรื่องที่สองคือการตบอีสองส้นตีนเนี่ยแต่พี่คิดว่ามันเป็นคนเดียวกัน
ครับ ผมผมชอบเรื่องที่สองมากกว่าพี่เพราะว่าผมผมสร้างตอนไหนก็ได้ไอเดียแต่ผมผมอยากตบไอไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยมากๆเลย
login mail ค่ะได้ครับผมพร้อมจบครับอย่าบอกนะมันไม่รู้จักกูนะกูเอา Facebook จริงกูมาทักเนี่ยทำไมหน้าคุ้นๆได้ไงอีเวนเอ้ยจะเอาช่อง ไปทำ ช่องแยกครับอ๋อ พี่ทำ YouTube ครับไม่น่าได้ว่ะมัน Facebook พี่อ่ะมัน Facebook พี่อ่ะน้องแบงค์มีวอเด็ดจ้าได้ครับส่งมาได้เลยครับ มันรู้อ่ะพี่ว่ามันรู้อ่ะเฮียเดี๋ยวเรามาดูว่าชื่อนามสกุลมันชื่ออะไรแต่วอแม่งก็จ้างเปิดได้อ่ะไม่เป็นไรลองเบื้องต้นก่อนเราจะได้รู้ว่าชื่อนามสกุลนี้แล้วก็วอเนี้ยโกงนะครับทุกคนเราจะได้ไม่ไปโดนหลอกได้อย่างน้อยที่สุดคือเป็นเป็นการเตือนภัยสังคมก่อนรู้จักได้ไงเหรอเห็นไปโพสต์ครับเลยตามมาตัวเนาะเอออย่างน้อยที่สุดเรารู้เลขวอมันแปดสามเก้าสี่เก้าแปดห้าอันหนึ่งบาทหนึ่งบาทนะลองดูนะมารีวันบุราณสุขเฮ้ย ชื่อนี้คุ้นๆนะเฮ้ย อีเฮียนี่ อีเฮียนี่โกงอีเฮียนี่ที่มันโกงไอช่องล้านติดตามอ่ะช่อง เค ที ซี Gamer มันโกงห้าบาทกูจำได้เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่จำได้พี่จำมันได้อีนี้พี่จำมันได้ติดตาเลยอีบุรณสุขเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีสัตว์นี่เดี๋ยวมึงเจอมารีวันบุราณสุขใช่เลยใช่มันเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขึ้นเต็มเลยเห็นปะขึ้นเต็มเลยเต็มเลยเนี่ยเอามาเดี๋ยวมึงเจอกูอีสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูอีเหี้ยมาดิอ่ะช่องกูจริงๆมันดูใน Facebook พี่ก็ได้นะ Facebook พี่ก็มีบอกอยู่ว่าช่องพี่ช่องอะไรเหี้ยทำมาเป็นแอปเบลขอวิดีโอคอหน่อยได้ไหมครับ เออนี่มึงเผลอกดรับนี่อีเหี้ยเห็นหน้ามึงแป๊บนึงนี่อีควายนี่กลางดีกว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลางขอเห็นหน้าโอนให้เลยครับสองพันก็ได้ครับมันรู้อ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ได้ว่ะเราไม่ได้ว่ะน้องแบงค์มันต้องดูคลิปพี่บ้างเหรอวะมันทำอะไรพวกนี้มันต้องดูคลิปพี่บ้างเหรอวะ
ไม่เป็นไรพี่
for you มาเข้า Facebook มึงนี้มาเดี๋ยวทักไปหามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอา Facebook ปลอมทักไปหามันดีกว่า นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีฮันเนี่ยคนส้นตีนบักเว เดี๋ยวนะสวัสดี ครับอ่าเราจะพยายามเขียนไม่ให้มันเหมือนเดิมว่าอุ้ยตอบเร็วอ่ะมันตอบเร็วอ่ะยี่เป็นแม่ค้าที่ดีนะสนใจช่อง TikTok มีอันไหนขายบ้างครับไอ้เหี้ยมาดิไอสัตว์มึงอย่าหลงกลกูนะมึงอย่าหลงเหลี่ยมกูนะมีงบพันห้าครับเอาเงียบเลยไอสัตว์ไม่ตอบกูเลยตายเรียบร้อย อะไรคะก็วิดีโอคอลอีควายมึงโง่อะไรเนี่ย มันหัวเราะมาด้วยว่ะไอ้เหี้ยคนเดียวกันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่รู้ดีโอ้แบงค์ยากว่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งบักขานี่มันกดส้นตีนอ่ะพี่ว่าบักขานี่มันเหลี่ยมเยอะยาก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 มัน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 รู้ดีมันรู้ดีบักขารู้ดีบวกกับที่ พี่เอารหัสพี่จริงๆเป็นได้แหละยูทูบเบอร์ก็ดังนะแต่ไม่เนียนนะคะ ทักมาทำไมกันเนาะไม่เนียนนะเนี่ยนะมันบอกไม่เนียนนะ โอ้ยอีสัตว์เอ้ยมึงอย่าให้กูจับมึงได้นะมึงระวังตัวไว้นะคุยกูจับมึงได้นะอีสัตว์กูจะกระทืบมึง พี่ว่ายากอยู่ยากอยู่มันก็ต้องระวังตัวมาระดับหนึ่งว่าจะป้องกันตัวเองยังไงไม่ให้ตัวเองถูกจับได้แล้วคนคนนี้นะดูจากท่าทางแล้วนะไม่ธรรมดาเพราะมีการไปประกาศไปแชร์เยอะมากๆนะครับทุกคนอ่ะเป็นว่าเราเตือนภัยเอาบล็อกมันไป ไม่น่ามีประโยชน์แล้วอีหานี่บล็อกมันไปครับทุกคนครับ อ่ะทั้งสองเลย นี่อ่ะหลักๆนะครับทุกคนก็คือนี่เลยเลข wallet มันนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้าส่วนชื่อใน wallet นี้เนี่ยก็คือมาริวันบุราณสุขนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูชัดๆถ้าเป็นชื่อนี้นะครับวอนี้นะครับมาริวันบุราณสุขนะครับเดี๋ยวพี่ให้ทีมงานขึ้นข้อความไว้ให้ก็ฝากเตือนภัยกันโจรบางทีก็ฉลาดจับไม่ได้นะครับทุกคนก็จะมีจับได้บ้างจับไม่ได้บ้างมันฉลาดไม่ใช่ทุกคนจะจับได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่จะได้คืนพี่บอกเลยว่าน้อยมากตามจับเคสแบบนี้เนี่ยเป็นร้อยได้คืนจริงๆอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ คนเท่านั้นนั่นแปลว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้คืนส่วนใหญ่เนี่ยมึงต้องทำใจเลยเดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดของวิธีการที่จะเอาคืนในช่องเราทำยังไงนะครับหนึ่งเลยวันที่เปิด account เท่าที่จำได้ยิ่งแม่นเนี่ยยิ่งดีอันที่สองสถานที่ที่เราเปิดตอนอยู่ตอนเปิดช่องเช่นเราสร้างช่องเนี้ยที่ไหนและสถานที่ที่ใช้งานตามปกติปกติแล้วเนี่ยใช้อยู่ที่จังหวัดอะไรอาเขียนข้อมูลมา สาม อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปิดช่องและที่เคยใช้เข้า account นี้ทั้งหมดเลยเนี่ยยิ่งละเอียดยิ่งดีอ่ะโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ สี่ อีเมลหรือเบอร์โทรที่ใช้ในการสมัครและ account ช่วยแคปหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของอีเมลนั้นมาด้วย ห้า ถ้ามีผูกบัญชีใน Facebook หรือ YouTube จะดีมากๆส่งแคปแสดงความเป็นเจ้าของ Facebook กับ YouTube มาให้ด้วยห้ารายการนี้จะทำให้แบงค์ได้ช่องของแบงค์คืนมามีกี่อย่าง
สบายมากพี่สบายมากครบพี่ครบยังไงก็ครบ
ครบหมดเลยเหรอ ครบหมดนี้เลยเหรออ้าวอีดอกงั้นเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูอีควายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเยาะเย้ยมันถ้าเราได้คืนนะเราส่งไปเยาะเย้ยมันอ่ะเดี๋ยวเราลองกันดูรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนี้ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ทาง
ครบ
TikTok แล้วเราลองดึงคืนดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าหลังจากที่เรายื่นเรื่องทั้งหมดตรงนี้แล้วสู่ TikTok แล้วจะได้คืนหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปส่วนอีส้นตีนนี่อีเหี้ยมึงอย่าพลาดก็พอถ้ามึงพลาดนะอีสัตว์กูจะเอามึงให้จมดินเลยคุยไปน้องแบงค์เราไปเวหนึ่งไปเวหนึ่งเวสองแม่งยากว่ะเวสองจะไปตามล่ามันแม่งยากมากว่ะขอเวหนึ่งแล้วกันดึง ไอ ดี TikTok เราคืน ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่ได้ยินไหมครับ
อยากจะบอกแบบเห็นหน้ากันแบบนี้เปิดหน้าหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
โอ้โห เป็นข่าวดีที่ดีมากสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทุกๆคน เราใช้เวลาเนี่ยกันประมาณ สามถึงเจ็ด วัน จากวันที่แบงค์โทรเข้ามาหาพี่จนถึงวันนี้ประมาณ สามถึงสี่ วันเนาะพี่ก็จำไม่ได้คร่าวๆ เมื่อสักครู่นี้ทางทีมงาน TikTok แจ้งมาว่าช่องตอนนี้นะครับผมกู้ดึงกลับมาได้เรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะแชร์หน้าจอได้ปะขอเข้าโชว์สดๆให้คนดูได้เห็นกันกับสายตาตรงนี้แบบชัดๆช้าๆหน่อย ล็อกอินผ่าน Gmail ที่เราแจ้งทางทีมงานไปว่าเราจะมีการทำการเชื่อมต่อตัวระบบตัวช่อง TikTok เนี่ยด้วยตัวอีเมลตัวที่เรายื่นเรื่องไป ก่อนหน้านี้ที่เคยกู้วิธีการคือเขาส่งเป็น
ครับพี่
ไอ ดี Password เข้ามาให้เราเลย แล้วเราก็มากรอกเข้าระบบในช่อง TikTok อ่ะด้วย ไอ ดี Password ที่เขาส่งมาให้ จากนั้นน่ะพี่แก๊สก็ค่อยไปเชื่อมอย่างอื่นใส่เอาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม
แต่อย่างกรณีของแบงค์อ่ะเขาบอกว่าให้ล็อกอินผ่านตัว Gmail ได้เลย ทางทีมงานแจ้งว่าเขาเอา Gmail นั้นอ่ะเชื่อมไปยังช่องของแบงค์เรียบร้อยแล้ว นั่นแปลว่านั่นคือการเข้าช่องของแบงค์อ่ะจะเป็นระบบล็อกอินผ่านตัว Gmail ของแบงค์ที่เราส่งไป นี่คือความเข้าใจของพี่ที่เขาแจ้งมานะ เดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวเรารอดู
ครับผม
เอาละครับทุกคนนะและวันนี้นะครับผมเราก็จะมาส่งมอบช่อง TikTok ให้กับน้อง ดี โอ ดี ดี นะครับหลังจากที่เราได้มีการให้ทีมงานแล้วก็มีการประสานไปยังทีมงานของ TikTok ในการช่วยเหลือในการดึงกู้ช่อง TikTok ของ ดี โอ ดี ดี กลับคืนมาหลังจากที่ถูกคนร้ายนั้นนะครับเกรียนแล้วก็แฮ็กไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูว่าการดึงการกู้ครั้งนี้ที่ทีมงานเนี่ยแจ้งพี่กันมาว่าตอนนี้กู้มาได้เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วจริงไม่จริงยังไงพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันกู้ได้จริงๆไหมอ่ะเดี๋ยวน้อง ดี โอ ดี ดี เปิดหน้าจอแชร์ได้ปะ
ได้ครับพี่
โอเคครับมาเดี๋ยวลองดูเราใช้เบอร์โทรศัพท์เชื่อมกับช่อง TikTok เรียบร้อยละคือทางทีมงานของ TikTok นะครับเพียรประสานแล้วก็ทำการกู้ดึงด้วยการเชื่อมเบอร์โทรศัพท์ไปยังช่องของน้อง ดี โอ ดี ดี หรือว่าน้องแบงค์ใหม่แล้วกดไปที่ล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองครับใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ส่งมาให้พี่กันนะครับที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราส่งมาให้พี่กันเพื่อที่จะเอาไปเชื่อมครับแล้วก็ส่งรหัสครับรหัสเข้ามายังเบอร์มือถือไหมเอ๊ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยลองทำดูแล้วรหัสก็เข้ามายังเบอร์มือถือแล้วถูกต้องปะ
เข้าครับพี่
อ่าฮะนั่นแปลว่าก็มีการเชื่อมแล้วโอเคอ่ะต่อเลยครับอ่าแปลว่าตอนนี้เบอร์โทรศัพท์เชื่อมใหม่ถูกต้องแล้วอีเมลที่เชื่อมใหม่ก็ถูกต้องแล้วเหมือนกันเข้าสู่ระบบสำเร็จเฮ้ย เอฟ ห้า หนึ่งครั้งเฮ้ยเฮ้ยได้จริงเปล่าจริงป่ะ
ได้ครับพี่
เฮ้ยไอ้ควาย กูอยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้คนร้ายไอ้แฮกเกอร์อีง่อยควายถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะครับน้องแล้วมึงมาเยาะเย้ยถากถางกูนะครับน้องคือก่อนหน้านี้เราให้เล่าให้ทีมงานฟังพี่ทักไปหามันคือจริงๆใจอ่ะรู้อยู่แล้วว่าการทักไปครั้งเนี้ยยังไงก็ไม่ได้คืนก็เลยเอาเอา
ครับ
Facebook ตัวเองเลยทักไปหามันมันเยาะเย้ยพี่ครับน้องๆมันแบบเออถากถางพี่มันพิมพ์มาบอกว่าอ่าอะไรวะจำไม่ได้แล้วอ่ะคือมันบอกว่าประมาณว่าเนี่ยคือไม่เนียนนะครับพี่แก๊สรู้อยู่นะเคยดูคลิปอยู่ในช่องเอออ่ะนึกนึกสินึกสิเหมือนว่าว่าแบบเออจับเก่งเลยแบบว่าแบบว่าอาจะเนียนอะไรต่อจะมาหลอกเอาข้อมูลเหรอ <laughs> ไอ้ควายกูไม่เอาครับกูแฮกคืนไอ้โง่ไอ้ควายไอ้กระจอกมึงดูหน้ากูไว้มึงดูหน้ากูไว้กูของจริงครับไอ้ควายเดี๋ยวนะพี่พี่ขอแก้เข็ดมันคืนแคปเดี๋ยวเดี๋ยวกูแคปกูแคปกูส่งไปหามึงไอ้ควาย เดี๋ยวมึงเจอกู อ่าชื่อมันชื่ออะไรนะกูบล็อกข้อความมันไว้เดี๋ยวมาดูก่อนมันเป็นข้อความที่พี่บล็อกเอาไว้ไว้นี่ไงการบล็อกการตั้งค่าการบล็อกการบล็อกชื่ออะไรวะเชี่ยกูบล็อกข้อความคนเยอะชิบหายเลย มึงอันไหนวะกูลืม
ชื่อมีคนหนึ่งชื่อแนโนครับเดี๋ยวผมเปิดย้อนหลังแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อแล้วอีกอันหนึ่งชื่ออะไรนะ
นี่ครับอันนี้คือคนคนกลาง
อ๋อกัญญารัตน์นี่ไงกัญญารัตน์นี่ไงใช่ปะใช่ปะ
ครับผม
เนี่ยโนนี่ใช่ปะเดี๋ยวเรา save เรา save นี่แล้วเราก็เลิกบล็อกแล้วก็ไปค้นหานี่เว้ยมันถากถางพี่เว้ยมันบอกว่าทักมาทำไมเนาะยูทูบเบอร์ก็ดังนะแต่ไม่เนียนอ่ะ <laughs> กูไม่ต้องเนียนครับน้องเพราะกูไม่ต้องหลอกมึงนะน้องกูแฮกคืนอีควายอีโง่อีนาย มึงเป็นยังไงล่ะไอ้ควาย กูส่งรูปมึงก่อนไอ้เหี้ยไอ้โง่กระจอกนะมึงอ่ะไปหัดแฮกมาใหม่นะไอ้ควายรอบหน้าจะได้ไม่โดนกู แฮกคืนไอ้หน้าหนัง ควาย ลูกกะลีมึงจำกูไว้นะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมึงจำกูไว้นะมึงอย่าพลาดแม้แต่ก้าวเดียวนะควายวันนี้พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าสิบปียี่สิบปีถ้ามึงพลาดกูจะเอามึงให้จมดินกูจะเหยียบมึงให้มิดกูจะประจานมึงไปถึงชั่วลูกชั่วหลานมึงต้องติดคุกไอ้ควายมึงอย่าพลาดมึงอย่าพลาดถ้ากูจับมึงได้เมื่อไหร่นะมึงมึงเตรียมตัวไว้เลยมึงเจอกูแน่เดี๋ยวกูบอกมันก่อนมึงอย่าพลาดนะไอสัตว์ถ้ากูตาม มึงได้เมื่อไหร่มึงเจอกูแน่ไอ้ควาย กระจอกชิบหาย ไอสัตว์พวกนี้มันเจออย่างนี้พวกนี้มันเจอแบบกูไอสัตว์แม่งกระจอกอ่ะทุกๆคนครับตอนนี้เราก็สามารถที่จะกู้นะครับช่องของเดียวดีๆกลับคืนมาได้แล้วนะครับทุกคนก็อ่ะขอบคุณไปถึงทางทีมงานของ TikTok ด้วยนะครับที่ช่วยเหลือประสานกันได้ดีมากๆรวมถึงทีมงานของเรานะครับที่ช่วยกันดึงแล้วก็กู้ข้อมูลช่องของเดียวดีๆกลับคืนมาด้วยน้องแบงค์เพชรอยากเห็นหน้าแบงค์มากเลยว่ะแบงค์เปิดนิดนึงได้ไหมแล้วแล้วบอกอะไรกับคนดูพี่นึงได้ปะอยากให้แบงค์พูด
ผมผมขอเปิดเปิดทางโทรศัพท์แทนได้ไหมพี่ผมไม่ได้เอากล้องมาจริงๆครับ
อ่ะได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่โทรหา Facebook ได้ปะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยจัดฉากหรือเปล่าไม่ถูกแฮกจริงหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าทั้งหมดตรงนี้สำหรับตรงนี้ทั้งหมดเนื้อหาในคลิปนี้นะฮะจริงทั้งหมดไม่มีอะไรจัดฉากเลยนะครับอ่ะแบงค์พูดให้คนดูพี่ฟังหน่อยเลย
ก็ขอบคุณพี่มากเลยครับที่ที่ช่วยช่วยตามช่วยอะไรให้ผมครับคือ
ครับผมโอนมาด้วยนะสองหมื่น ค่ากู้ค่ากู้ที่เรานัดกันไว้นอกรอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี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 ฟรีฟรีฟรีอ่ะอ่ะบอกคนดูหน่อยเตือนคนดูหน่อย
คือคือตอนตอนแรกผมผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ได้คืนแล้วอะพี่
อ่าฮะ
ผมคิดว่ามันมันน่าจะยากมากๆเลยครับ
ด้วยระบบของการดึงกู้คืนนะครับมันก็มีขั้นตอนของมันอย่างที่ทุกๆคนได้เห็นกันไปแล้วว่ามันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ต้องมีขั้นตอนบางคนจำได้บางคนจำไม่ได้ไม่รู้สร้างวันไหนสร้างที่ไหนนึกออกปะ login ที่ไหนบ้างรู้แต่บังเอิญเดชะบุญแบงค์แม่งมีครบหมดการดึงการกู้เนี่ยมันก็เลยมีความเป็นไปได้ที่มันจะกู้คืนโอกาสอ่ะมันสูงกว่าปกติเออนะครับอ่ะฝากเตือนคนดูหน่อยน้องแบงค์
ก็เวลาซื้อขายนะครับก็ขอให้มีมีหลักฐานของของคนซื้อคนขายด้วยครับแบบอย่างเช่นบัตรประชาชนหรือว่าอะไรก็ได้ครับ
จริงๆอ่ะบัตรประชาชนแม่งก็ส่งของคนอื่นมาให้ได้นะต้องวิดีโอคอลทุกวันนี้ซื้อหาอะไรก็ตามนะมึงแบงค์พี่เล่าให้ฟังมันมีติดตามเป็นแสนติดตามเป็นแสนเครดิตเป็นหมื่นแม่งโกงมีล่าสุดนี้เลยติดตาม สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วเครดิตแม่งเป็นพันแม่งโกงคือ
เครดิตเยอะยังโกง <chuckles>
ใช่นั่นแปลว่าอะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งนี้บอกให้เรารู้ว่าติดตามเยอะก็โกงเหมือนเดิมเครดิตเยอะก็โกงเหมือนเดิมสรุปโลกออนไลน์แม่งไม่มีอะไรเชื่อได้เลยกว่าสิ่งเดียวที่จะชัวร์ได้คือมึงต้องเปิดวิดีโอคอลให้กูเห็นหน้ามึงเปิดแบบนี้แหละเนี่ยอ่ะมึงจะซื้อใช่ไหมอ่ะเดียวดีๆจะขายใช่เปล่ามึงเปิดหน้าให้กูดูดูได้นะถ้าไม่เปิดกูไม่ซื้อนะครับน้องๆต้องวิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นที่จะสามารถป้องกันได้โอ้โหแม่งแต่บางคนก็หน้ามึนกูก็เคยเจอบางคนเปิดหน้าเหมือนกันนะแต่อย่างน้อยก็ตามได้ไงนึกออกปะอย่างน้อยก็ยังเห็นอาอาบักหานี่อาเป็นเป็นคนร้ายนะเอาไปโพสต์ได้ยังตามได้ก็ยังปลอดภัยที่สุดกว่าทุกๆวิธีการอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณน้องแบงค์ด้วยที่มาถูกโกงให้เราได้มีตัวอย่างดีๆในการเอาไปลงในโลกโซเชียลแล้วให้น้องๆคนดูของเราได้มีการป้องกันตัวภาคภูมิใจไหมวันนี้ที่ได้ถูกโกง
จริงครับ คุณพี่มากๆเลยครับ ก็ได้ได้ประสบการณ์เยอะขึ้นครับพี่
ยิ้มเหือกเหือกยิ้มเหือกเหือกยิ้มแบบ <laughs> ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะในการแบบป้องกันตัวบนโลกออนไลน์ออนไลน์แม่งเหลี่ยมมากสังคมมันเถื่อน
ครับ ครับ
ต้องระวังตัวนะครับผมอ่ะก็นี่เลยสำหรับทีมงานเราไม่ว่าจะเป็นน้องตาต้าพี่ไตแล้วก็พี่โบทีมงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีความสำคัญมากๆในการตามในการหรือในการเช็คในการกู้ข้อมูลดึงรหัสหลายๆเคสนะครับได้สามคนนี้แหละในการที่จะไปเช็คในการที่จะไปดึงในการที่จะไปหาข้อมูลของคนร้ายมาได้เยอะมากๆก็ต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกๆคนตรงนี้ที่เราร่วมกันช่วยทำให้การแฮ็กช่อง ดี โอ ดี ดี ในครั้งนี้เราทำได้สำเร็จนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนดูในการป้องกันตัวเองบนโลกออนไลน์นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง แก๊ซ X ทู และวันนี้กับช่อง ดี โอ ดี ดี น้องแบงค์ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับเฮ้ย อีแนนโนะมึงไม่ได้ตึงนะ
อุ้ย
เต็มกล้องเลย
เช็ดด้วยเช็ดด้วย
เช็ดด้วยเช็ดด้วยเช็ดด้วย เดี๋ยวกล้องพังกล้องแม่งแพงซื้อมาแพง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพจแก๊ซ X ทู ผู้ใดก็ตามอยากสิลองเรียนมีเรื่องสิแจ้งความต่างๆอยากติดต่อพี่แก๊ซ X ทู มาเด้อครับมาเด้อช่องทางเดียวเท่านั้นเพจแก๊ซ X ทู ส่งข้อความมาเลยแล้วเจอกันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปับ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 